ครับ สวัสดีครับพี่พี่ วันนี้เรามาดูทฤษฎีนะครับจันในบ่อ นะฮะนะครับ หลายคนอาจจะงง อะไรวะจันในบ่อคืออะไร นะครับจริงๆมันเป็นชื่อที่ผมมาตั้งหลังจากที่แบบพยายามหาเอ๊ะจะตั้งชื่ออะไรดีนะครับแต่รู้สึกว่า ชื่อนี้นะครับ มันก็มีความหมายนิดๆนะครับสำหรับการที่คนจะมี indicator ไปใช้นะครับ แต่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนหลังๆนะครับ อันนี้ก็ มาดูระบบ นะครับ มาดูวิธีคิดก่อนว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะครับ <coughs> โอเค น่ะมาดูวิธีคิดกันนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะครับ น่าจะประสบพบเจอนะครับ น่าจะประสบพบเจอ การเรียกอะไร การหาจุดเข้า การหาจุดเข้านะครับ ว่า เอ๊ะ เราควร จะเข้าจุดไหน นะครับ ให้อยู่นานๆนะครับ ให้อยู่ในตลาดได้แบบเขาเรียกอะไร ให้อยู่แบบเหมือนกับอยู่นานๆแล้วแบบไม่โดนกวน <laughs> ไม่โดนกวนจากราคานะครับไม่โดนกวนจากราคา ไม่โดนกวนจากระบบ ของตัวมันเองนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกลับหน้านะครับ ถ้าพูดแบบนี้นะครับที่หลายท่านต้องลองนึกถึง VWAP นะครับ VWAP เป็นจุดเข้าที่ดีนะครับ แต่เมื่อ ราคาไม่ไปไหนนะครับ sideway indicator มันก็จะตัดไปตัดมานะครับ เพราะว่าราคาไม่สามารถจะอยู่ฝั่งไหนได้นานๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันเป็นจุดน่ารำคาญแต่ว่าจุดเด่นของ VWAP ก็คือจุดเข้าที่ดี นะครับว่า เมื่อตลาด ไม่เสถียรนะครับ ไม่เสถียรไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ หมายความว่านั่นคือจุดเข้า นะครับ แต่ถ้าตลาดมันอยู่ตรงกลางเสถียร VWAP เป็นเส้นกลมเป็นเส้นตรงนะครับราคาตัดไปมา อันนี้คือ ไม่ดีแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา VWAP sideway นะครับ เราก็จะไม่ค่อยรู้ต่ออีกทีคือโดนแล้วอ้าว sideway นะครับ แต่ระบบนะครับ ระบบนี้นะครับ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนระบบใด ๆ เลยนะครับ ต่างออกไปนะครับ ต่างออกไปมาก เมื่อก่อนผมทำระบบนี้เพราะผมใช้วิธีเรียกว่า วิธีนับสาม นะครับแต่เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ มาดูก่อนว่าผมมองมันยังไงนะครับ ทฤษฎีนะครับ ตลาดเรามันจะแบ่งแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> นะครับ จะเห็นไม่ตรงกันได้นะครับ เห็นไม่ตรงกันได้ ไม่ตรงกับผมก็ได้นะครับ เราจะเห็นนะครับปัจจัยในการที่จะเล่นตลาดนะครับ ก็คืออะไร ราคา นะครับ ราคา นี่คือช่วงช่องราคานะครับ ผมก็ขีดไว้แบบขีดให้ดูคร่าวๆ นะครับ นะครับ นี่คือราคา ราคามันจะเริ่มจากศูนย์นั่นแหละครับ นะฮะมันจะเริ่มจากศูนย์นั่นแหละ ศูนย์ไม่มีค่า <laughs> นะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น100แล้วกัน นะครับ100 วนๆอย่างนี้แล้วกันเนาะจะได้ไปไวๆ100อ่ะ200นะครับ300 400 500 600 700แหมผมเขียนแบบนี้ยากนะ800 800 800โอเค อันนี้คือราคา นี่คือราคา ไลท์ราคานะครับ สิ่งต่อไปนะครับ ที่ตลาดมีก็คืออะไร เวลา เวลาครับ ใช่ไหม เวลาวันเวลา วันเวลา นะครับ อันนี้เป็นเวลานะครับ อันนี้เป็นวัน <laughs> สมมติว่าวันที่1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9สมมติมี10วัน นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นราคา จะเขียน ไม่ดีหน่อย นี่เป็นราคา คือราคา นะครับ นี่คือเวลาหรือวัน นะครับ เขียนอะไรอย่างนี้แล้วกัน นะครับ นะฮะสมมติว่ามันเริ่มมาก่อนศูนย์แล้วนะครับมันเริ่มมาก่อนศูนย์แล้วนะครับทรัพย์สินนี้มีค่านะครับ ทรัพย์สินนี้มีค่านะครับ ทีนี้ทรัพย์สินเนี้ยนะครับหรือว่าเป็น prefix สมมติว่ามาเริ่มที่200นะครับเริ่มตรงนี้200วันแรกนะครับ ปัจจุบันวันที่2ขึ้นนิดนึงนะครับนะฮะ วันที่3ขึ้นไปอีก นะครับ วันที่4วันที่4มาแบบนี้ นะครับ มาเป็น4แบบนี้วันที่5ขึ้นไปอีก ตรงอะไรดีขึ้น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 วันที่6ขึ้นเลยพร้อมกัน2วันนะครับวันที่7ลง นะครับ วันที่8ลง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  นะครับ วันที่9ขึ้นดาวล่างดาวล่างนะครับจนสุดท้ายเลยวันที่10นะฮะนะครับ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นนะครับ ทุกๆวันนะครับ คืออะไรครับ ราคาเวลา อันนี้เรียกว่าทิศทางครับ นะครับ ทุกทรัพย์สินต้องมีทิศทาง นะครับ ต้องมีทิศทางหรือที่เราเรียกติดปากว่าเทรน นะครับ เรียกว่าเทรนนะฮะตลาดนะครับ ความสำคัญสิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ราคา เวลาวันที่นะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหว ครับ การเคลื่อนไหวของตัวทรัพย์สินตัวนั้นเองไม่ว่าจะขึ้นหรือลงจะขึ้นหรือลงจะขึ้นหรือลงนะครับมันเป็นแบบนั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเทรดกันทุกวันขึ้นลงขึ้นลงไปแต่ละวันนะครับ จะมีคำติดปากว่าเทรดกันเป็นเทรนนะครับ เล่นสั้นเล่นยาวแล้วแต่นะครับ แต่ทรัพย์สินทุกทรัพย์สิน มันจะต้องมีเทรนนะครับ มันต้องมีเทรนของตัวเอง ไม่ว่าสมมติว่าวันอื่นจะโดนดึง sideway ไปนะครับแล้ววันต่อไปจะเป็นไงไม่รู้ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเราเห็นแบบนี้สิ่งสำคัญที่เราจะทำ robot นะครับแต่ตอนนั้นที่ผมคิดก็ได้นะที่ผมคิดว่า เอ๊ะ นะครับ ราคาเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอาจจะทำได้ก็ ประเภท แบบอะไรระบบ grid ระบบ grid นะครับ อย่างเวลานะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องปล่อยละนะครับ แต่ทิศทางนะครับมันเคลื่อนไหวนี่หว่า นะครับ มันเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องทำยังไงสักอย่างนะครับ เพื่อไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งของตรงเนี้ยของเนี้ยนะครับ อาจจะไปอยู่ตรงนี้ของวันนี้ หรือจะไปอยู่วันนี้ของตรงนี้ นะครับ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ของวันนี้นะฮะหรือว่าอยู่วันนี้ของตรงนี้นะครับ เราอยากอยู่ทุกตรงนะครับ ในแต่ละวันนะครับ แต่ทีนี้ตลาดมันทำให้เราต้องเปิด S เปิด L เปิด S เปิด L นะครับแล้วเราจะทำยังไง นะครับ เปิดก็คือต้องเปิดกลับมาแล้วก็ไปกลับมานะครับต้องไปกลับมานะครับ robot ไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า ทิศทาง นะครับ ทิศทาง นะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อมีทิศทางแล้วนะครับ ผมก็คิดต่อไป เอาไงกับมันดีวะ <laughs> รู้แล้ว ทรัพย์สินมันต้องมีทิศทางนะครับไม่ว่า TFEX ทองคำหุ้นนะครับ ทุกอย่างต้องมีทิศทาง ไม่ทางใดทางหนึ่งมันต้องออกนะครับมันต้องออกนะครับดังนั้นเนี่ย ผมอยากจะมีจุดนั่งนิ่งๆอยู่หนึ่งจุด นะครับ นี่คือทฤษฎี นั่งนิ่งๆอยู่หนึ่งจุด จุดไหนก็ได้ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นจะลงนะครับ เพียงแต่ว่าการนั่งนิ่งๆของผมเนี่ย ผมไล่เงิน นะครับ ถ้าผมโดนกลับหน้า ผมก็จะโดนกลับหน้าไม่กี่ครั้ง นะครับ อันนี้มันก็เลยมาเป็นทฤษฎี เขาเรียกว่านับสามครั้งแรกนะครับ ผมเคยบอกเล่านะครับ ในกลุ่ม เอมิโบเกอร์นะครับ แต่ก็ ไม่มีใครสนใจนะ <laughs> ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ ผมก็เลยเออว่ะ นะครับ มันใหม่อีกแล้วนะครับจะเอาวิธีเนี้ย ไปสอนคนที่ เขาเห็นว่ามันใหม่นะครับ มันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้ นะครับไม่ได้ แต่ว่ามันเป็น logic ที่ผมอยากจะทำนะครับนับสามคืออะไรนะครับ นับสามคืออย่างนี้ครับ นะฮะ นับสาม นะครับ คือจุด ที่เราจะเข้าไป นะครับ คือจุดที่เราจะเข้าไปนะครับ เราไม่สนใจนะครับว่า short หรือ long นะครับ เราจะเข้าไปนั่งตรงเนี้ยนะครับ โดยมี SL อยู่3จุดครับ ขีดไว้ นะครับ ขีดไว้ตรงนี้คือทฤษฎีนะครับ ขีดไว้ เมื่อราคานะครับ สมมติว่าเราบอก S นะครับ SL เราจะอยู่ข้างบนถูกไหม L อยู่ข้างบน นะครับ เมื่อเราบอก S ตรงเนี้ยแหละซึ่งราคาเนี้ยนะครับ เราคิดว่ามันต้อง short นะครับระบบก็เปิด short ไปนะครับ สมมติราคาดิ่งดิ่งปึ๊บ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 อยู่ๆนะครับ มันดันกลับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปึ้งนะครับ นะครับ สิ่งที่ robot จะทำนะครับ เมื่อมาแตะ3จุดปุ๊บจากเปิด S กลายเป็นเปิด L ครับ ตรงนี้ เปิด L ตรงนี้ นะครับSL ฝั่ง L จะอยู่ด้านล่างถูกไหมครับ มันก็จะแปะลงมาตึ้ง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 3จุด นี่คือ SL หมายความว่าอะไร หมายความว่า เมื่อมันแตะเส้น SL นะครับ ระบบจะกลับหน้าให้ทันที นะครับ แล้วก็เปิดฝั่งตรงข้ามให้ทันทีนะครับ ทีนี้ขึ้นไปนะครับ ขึ้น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 แล้วอยู่ๆไหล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 ลงมาแตะฝั่ง SL ปุ๊บนะครับ มันก็จะกลับมาเปิด short ทันที นะครับ เปิด short ทันที เห็นไหม นะครับ นะครับ ระบบจะทำอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อนะครับ มันดันกลับขึ้นมาอีกนะครับปึ๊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 บแตะ SL มันก็จะเปิด L ทันที แล้วก็วาดเส้น SL นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราทำลักษณะนี้การวาง SL สองฝั่งนะครับเวลามันกลับไปกลับมานะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆ นี่คือระบบมองตรงนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละเส้นตรงไปเรื่อยๆนะครับ เส้นตรงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันแตะปุ๊บแตะกลับฝั่งแตะปุ๊บต้องกลับฝั่งนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญของระบบนี้ก็คือ ราคามันไม่เคยอยู่ตรงนี้ได้นานๆนะครับ แล้วมันไม่สามารถอยู่ในเลนส์3จุดได้ตลอดวัน นะครับ เราอาจจะมองนะครับตัว TFEX เนี่ยถ้าสังเกตตั้งแต่ ไล่จากนี้ถอยหลังไป ปีไปถึงปี 2000 หรือไปปีสมัยที่มันอันนี้เลยนะครับนานๆเลยสมัยนู้นเลย จะเห็นว่า TFEX นะครับได้ไม่ได้มันจะแกว่งตัวเองอยู่ 15 จุดนะครับอยู่ 15 จุดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้แคบลงแคบลงนะครับแต่ตลาดก็มีทิศทางนะครับเมื่อเราเลือกที่จะขีดเส้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับแต่เมื่อมันแตะนะครับมันแตะปุ๊บมันก็จะวาดเส้นแตะปุ๊บมันจะวาดเส้นเท่ากับว่าระบบเราเนี่ยพยายามอยู่จุดเดิมนะครับพยายามอยู่จุดเดิมครับพยายาม mark อยู่จุดเดิมนะครับแล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือราคาเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนนะครับเวกเตอร์ของตัวเนี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับ พอเราได้เส้นนะครับเราได้เส้นที่มันวาดขึ้นมาแล้วนะครับเรารู้ว่าเส้นวาด ตอนนี้ก็ มันติด ผมแตะเส้นไม่ได้แตะเส้นได้หนึ่งนะครับสมมติว่า SL ของฝั่งรองอยู่ตรงนี้ นะครับนะครับ เมื่อตลาดเคลื่อนไหวนะครับเมื่อตลาดเคลื่อนไหว แล้วไม่กลับมาโดนเส้น SL นี้อีกเลยนะครับอันนี้คืออดีต อันนี้คืออดีตแล้ว นะครับอันนี้คืออดีตนะครับพอมันขึ้นไปเรื่อยๆ 4-5 วันขึ้นไม่ลงมาที่เดิมนะครับปรากฏว่า เราได้กำไรครับ เราได้กำไรนะจุดตรงนี้ นะครับเพราะว่าอะไร นะครับราคาเราเปลี่ยนไม่ได้ เวลาเราเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เคลื่อนไหวตลอดระยะเวลาคือทิศทางของราคานะครับ เวกเตอร์นี้มันขยับตลอดเลยนะครับมันขยับตลอดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือทำไงก็ได้ให้เราอยู่จุดเดิมให้ได้ นะครับ ให้เราอยู่จุดเดิมไม่ได้นะครับพอเราอยู่จุดเดิมได้นะครับสิ่งที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาคือราคาครับราคาไปนะครับวันที่ก็เริ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยราคาขยับขึ้นขยับลงไปตาม ระบบของการซื้อขายเรื่อยๆนะครับ เมื่อเป็นแบบนั้นนะครับมันจะทิ้งจุดที่เราเคยซื้อไว้อยู่ตรงนี้ นะครับแล้วถ้ามันไม่โดน SL นะครับมันไม่โดน SL นะ มันก็จะอยู่ไปนานมากเลย นะครับสมมติว่า มันไม่โดน SL เลยนะ เนี่ยครับเห็นไหม นะครับมันไม่โดน SL เลยนะครับตรงเนี้ยก็จะอยู่นานอยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องโดน S โดน L โดนกลับไปกลับมาไปกลับมาจากสูตรแค่นี้นะครับ จากสูตรแค่นี้เองครับนะนับสามนะครับนับสามให้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันแรกที่เราเปิดมีโอกาสกลับหน้านะครับ1 ถึง 2 ครั้งเพื่อ เรายังไม่รู้นะครับระบบยังไม่รู้ว่าทิศทางจะไปทางไหน นะครับแต่เมื่อมันเลือกที่จะย้ำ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 อยู่กับที่นะครับสิ่ง ที่ได้เปรียบเลยคือ จุดที่เราอยู่นะครับจากราคาที่จบ ไม่ว่าทั้งฝั่ง short ฝั่ง long นะครับ ไม่ทั้งฝั่ง short ฝั่ง long ดังนั้นเนี่ย logic เนี่ยนะครับเป็น logic นับฝั่ง นะครับแล้วมันก็มาเป็นจันในบ่อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงคิดว่าเอาชื่อนี้มาเป็นจันในบ่อดี <laughs> นะครับ เมื่อระบบนะครับนับสาม มาเป็นหนึ่งสองสามนะครับเต็มที่ก็ไม่เกินสองครั้งสามครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดน SL จุด ไม่กี่ครั้งหรอกครับนะครับผมว่าถ้าแย่ที่สุดนะเอาแบบแย่ที่สุดก็ไม่ได้เกิน สามสี่ครั้งประมาณนี้แหละนะครับแต่สิ่งที่แลกมาก็คือจุด run trend นะครับจุด run trend นะครับแล้วถ้าถามว่าจะทำกำไรมันยังไงครับผมก็ต้องบอกว่าทำกำไรตามความพอใจ นะครับเพราะว่าผม ไม่ใช่เจ้าตลาดเลยนะครับผมบอกไม่ได้ นะครับผมบอกได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ย มันจะอยู่กับเรานานไหม นะครับผมก็บอกไม่ได้นะครับแต่ที่บอกได้คือ ตลาดนะครับเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะครับยิ่งเป็นทรัพย์สินที่มีความเคลื่อนไหวแรงจากทองคำนะครับ ยิ่งสนุกเลยนะครับสนุกเพราะอะไรเพราะมันเคลื่อนไหวไงนึกออกไหมแต่จุดที่เราเข้ามันไม่เคลื่อนไหวมันพยายามจะรักษาเส้นตรงนี้ไว้นะครับโดยสูตรแค่ SL ทั้งตัว นะครับระบบนี้ไม่มี indicator นะครับระบบนี้ไม่มี indicator ระบบนี้มาจาก logic ในมันสมองล้วนๆแค่นี้ จำไว้นะครับ ราคาทำอะไรไม่ได้ นะครับได้ก็คือระบบคิดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเราจะเขียนโปรแกรมขึ้นมาว่าราคานี้เราก็ซื้อราคานี้เราขายอะไรก็อาจจะทำได้นะครับเวลา ผมไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทิศทางราคานะครับหุ้นทุกตัวใช้ได้กับหุ้นเหมือนกันนะครับ มันจะยืนจุดหนึ่งไม่นานนะครับมันจะต้องไปด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับมันเท่ากับว่า จุดเนี้ยนะครับเป็นจุดซื้อที่ดี นะครับจุดซื้อที่ดีเลย นะครับไม่ว่า short หรือ long นะครับมันจะตกมาให้ที่กลับมาอยู่ในจุด ที่ไม่โดน SL เลย นะครับด้านจุดที่ไม่โดน SL เนี่ยเป็นจุดเข้าแบบนี้ อย่างสมมติว่าเราซื้อ short ว่าเราซื้อ short เราเป็นเนี้ยเฮ้ย ไม่ได้เอาส่วนเป็นเอาส่วน เอามาเงี้ยว่า short เลยนะครับ short ปุ๊บนะครับเอามากด short ปุ๊บลงต่ำกว่าเส้นเท่าไหร่นะครับตัดเส้นแบบปุ๊บมันจะขาย เพื่อที่ถือว่าเราเป็นขา long อยู่โทษทีนะ ถ้าเป็นขา long มันขึ้นมาเงี้ยเฮ้ยไม่อยาก long ที่ย่อย กด long เลยนะครับกดนะครับ รวมเป็นกดเองนะครับเลือกได้นะครับมา long short นะครับ เพียงแต่เราเด็กมันต่างไปวาดเส้นแดงๆนะครับ พอเรากด long นะครับที่ราคาเท่าไหร่เกินจุดเราตั้งไว้จุดครับ S H อัตโนมัตินะครับ S นะครับ ตัวนี้ เรื่องอยากทดสอบนะครับกด short เลยนะครับกด short เลย แต่อยู่มันขึ้นเกิน3จุดระบบมันเปิดออก นะครับเปิดออกไงไม่เปิดแนวไหนใช่ไหมครับแต่ไปตามทิศทางที่ถูกต้อง นะครับตัวนั้นเนี่ย วิธีการทำกำไรก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ผู้ใช้ จะทำเองก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ ครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนครับ แต่ระบบเนี่ยนะครับการในบ่อเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรายืนอยู่จุดหนึ่งนะ เราไงมันอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละไม่โดนแล้วไม่กลับไปไหนแล้วนะครับไม่กลับไปกลับมา มันก็วิ่งสิแต่ที่เราทำ ครับถ้ามันทำความปลอดภัยจนกว่านะครับราคาขึ้นลืมกัน มาแตะ SL แล้วกลับหน้า S เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับระบบนี้ก็ใส่ selling ไปให้ด้วยนะครับเผื่อที่จะรับ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย นั่นแหละมันก็คือทำความปลอดภัย กำไรไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ ที่เป็น ตัวจริง ใน logic ที่ผมเขียน ใน logic ที่ผมเขียนแล้วก็เอาไปทำนะครับเป็น indicator ใน MT4 นะครับเพราะว่า MT4 นะครับมันเปิดเยอะทุกจุดนะครับนั้นเนี่ยเราสามารถปล่อยเนี่ย run ได้เป็นปี นะครับปล่อยไปเรื่อยเลยนะครับแล้วสิ่งสำคัญนะครับใช้ทุนน้อยนะครับก้อนเดียวก็เล่นได้ แล้วเนี่ยมันก็จะรองรับคนที่อยากเล่นเยอะเล่นน้อยเลยครับนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ผมมั่นใจนะครับว่าทิศทางราคาเนี่ย มันขยับไปเรื่อยๆนะครับแต่จุดเข้าถ้าเรารักษาจุดเข้าไว้ได้ใจได้ มันก็จะนะครับนี่เป็นทฤษฎีนะครับทฤษฎีในส่วนของการตั้ง นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไม ผมต้องเอาชื่อจาในบ่อจริงจาในบ่อนี่คือเป็นชื่อกระบี่ หนังจีน นะครับไปไหนก็รู้จักผมใน nickname จากตรงนะครับแต่เอาซะหน่อยนะครับ นะครับ จะได้บอกนะครับตัวเองนะครับตั้งชื่อให้ดาบของเขานะครับ ในกับดาบท้ายนะครับซึ่งมีแสงสีทองนะครับผมมองว่าเฮ้ยถ้าผมเป็นเทรดเดอร์ผมก็อยากจะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับเล็กๆนะครับแต่พอเมื่อผมกับผมด้วยใช้มันต้องเป็นไป นะครับก็เลยนึกถึงชื่อนี้ขึ้นมาได้นะครับ ที่ผมจัดได้ก่อนนะครับนะฮะ จริงๆอาจจะเรียกยูเรกาอะไรเงี้ย ฉันเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉันพบแล้วอะไรเงี้ยก็ไปใช้นะครับ ชื่อแต่ในบอกเท่ดีนะครับนี่คือหลักการครับการที่ เอา logic เข้ามานะครับ ในผม นะครับ แค่แบบนี้ เพราะฉะนั้น หลังจากขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยวิดีโอเนี่ยมันจบแค่นี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูของจริงนะครับให้ดูของจริงว่า พอใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับผมแอบตื่นเต้นนะครับว่า พอใส่นะครับขึ้นมานะครับกดใช้ครั้งแรก เป๊ะเลยใช่ ใช่ในสิ่งที่ เราต้องการนะครับใช่ในสิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะทำอะไรได้บ้างแบบนี้นะ จะตอบได้ดีไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันเนี้ยวิดีโอเนี้ยก็ประมาณนี้ก่อน นะครับ หลักใจใจความก็คือ ระบบ ที่รักษาจุดเข้าไว้นะครับนะครับรักษาจุดเข้าไว้นะฮะแต่ราคาเนี่ยมันขยับไปเรื่อยไม่ว่าจะขึ้นหรือลงครับมันขยับไปเรื่อยแต่ถ้ามันไม่โดนกลับมาโดนระบบเรามันก็จะไม่กลับหน้านะครับ TP ไม่จำกัดแล้วแต่เลยชอบคนไหนชอบแบบไหนก็ไปเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับเมื่อ เราอยู่จุดนี้นะครับเวลาจะทำให้เรากำไรมากขึ้นนะครับหรือว่ามันจะกลับหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับแค่นี้เองนะครับพอเราเล่นเราเสียเยอะกว่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าระบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเราก็อยู่ที่ว่าเราคิดมันยังไง นะครับโอเคครับแต่ในบอกทฤษฎีจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำอีกเทปหนึ่งนะครับทำอีกเทปหนึ่ง ใครสนใจนะครับเทปที่2อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับเดี๋ยว น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ